จ้า
ผม
สวัสดีเป็นทางการนะคะปู่
ครับสวัสดีครับปู่ครับ
เจริญธรรม
โอ้เลขปู่แม่นอีหลีเป็นเลขแบบใดกว่าค่ะปู่หนูบ่ทันเข้าใจปานใด
เล็กหลาย
เหล็กไหล
วัดขันเล็กหลาย
ที่ว่าโดดออกจากกระโปรงน่ะบ่
พุทธคุณพุทธคุณเพิ่นบ่ธรรมดาได้ พุทธคุณเพิ่นนั้น บารมีเพิ่น
อยากเห็นครับปู่ครับ
เอาวิธีเอาแบบใดก็ค่ะ
ฮะ แต่ก็
ถามเป็นในวัน
ไอ ทำพิธีช่วงไหนครับปู่ตอนกลางคืนเหรอครับปู่
โอ้ตอนกลางคืน
แล้ว กะลากระโดดออก
ตอนกลางคืนวันพฤหัส
โอ้
เป็นวันครูวันขึ้น
ปู่ว่าคันกระโดดออกซื้อโลดบ่ปู่
โอ้ข้าวสวดนั่งขึ้นปุระ
อืมอยากเห็นนะครับปู่
โอ้ข้าวมุ่งไปแล้วก็สวด
ครับ
พุทธคุณพุทธคุณเป็นแห้ง มันก็โอ้ข้าวเต็มปึ้งโลละ
โอ้
<coughs> อยากเห็นค่ะปู่ตอนเด่นออกนี่แหละ
แบบ ขันแดงปึ้งแล้วก็เอาไปอยู่ดอก
เอาบุอยู่ดอก
เอาบนบอกเอาบนกับเขาล่าง เป็นการนะ
อืม โอ้ แม่นครับซีซีเนาะปู่เนาะ
เอาปู่ยังว่าเอาตัวเด้อเอาตัวเด้อ100% ล้านเปอร์เซ็นต์ปู่ยังว่า
โอ้ยกันเชียร์ปู่ก็ได้เงินเนาะปู่เนาะ <coughs> แต่ว่าก็มี FC ถืออยู่ดอกค่ะหนูโอนให้ปู่ไป1,700เด้อค่ะมื้อเช้า
แต่มาอีก คือที่มันจะทยอยเรื่อยๆอยู่เนาะทยอยมาเรื่อยอยู่เนาะมาทำกัน
ครับผม
เขาบ่ทันรู้จักปู่เขาสิรู้จักงวดนี้แหละ <laughs> บ่หันมันเปิดหัวเนาะปู่เนาะ
ฮะ
บ่หันเปิดหัวเขาสิรู้จักรอบนี้ล่ะปู่ ปู่สร้างหยังก็ค่ะ
โอ้ยอย่ายังอยู่ได้ จีไปประธานเจดีย์
ครับ
นี่แล้วก็ห้องน้ำ
อืม
หลายอย่างอยู่ห้องน้ำเพิ่นก็บ่ทันลงตัวดอกเพราะมันเป็นที่ใหม่
ครับ
เปิดผู้ใหม่บ่ปู่
ฮะ
เปิดผู้ใหม่บ่
แม่นมันเป็นผู้ใหม่ที่ใหม่ ทั้งคู่พี่ละ
อืม
นี่ปู่ก็มาหลบภัยอยู่พี่ละอยู่ทั้ง ภูเขาลนพี่ละ
เอาทำไมถึงว่าเป็นหลบภัยปู่บอกเลขแม่นเหรอครับปู่
แม่นแม่นแม่น
บอกเลขแม่นเลยอยู่ยาก
โอ้
มันธรรมดามันเป็นของธรรมดา
เออ อืม คนหูจักหลายบ่ได้ตัวนี้
แต่ปู่ก็บ่หวั่นไหวดอก
จ้า
กี่งวดแล้วครับปู่
8 9 งวด9 งวดบ่ว่านี่ละครบมาว่า9
งวด
งวด
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
รวมเมื่อวานเป็นเก้างวดโอ้ยให้ลูกหลานถือนำแน่เด้อปู่ คันถือนำสินำฮอดวัดพุ่นน่ะ
ขาดคะเนไว้ ขาดคะเนไว้ที่7ที่ 8 งวดบ่ละ
อื
จากที่รุดมัน17
ม
ที่8 งวด20 งวดบ่ละจากที่รุดมัน
ถือว่าแม่นอยู่นะครับปู่เลขเหล็กไหลนะปู่เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
อืม แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะไปหาปู่ก็ได้นะฮะ
โอ้ยมีค่าน้ำมันบ่โอปอ
<laughs> ถ้ามีค่าน้ำมันนี่เดี๋ยวไปหาปู่เลย
เลขก็บ่ถือบ่มีค่าน้ำมันไปปู่บ่หั่น คันออก914นี่มีแล้วเนาะ
อืม
ปู่ยังเบิ่งอยู่ ว่าจะเป็นจังได
จ้า
ยังเบิ่งอยู่เห็นเบิ่งสถานการณ์อยู่รอบช่วงระยะนี้แต่ว่าก็สิปล่อย ไว้นี่ละ
ครับ
จ้า
ลูกหลานฝึกให้ลูกหลานอยู่หรอก
ปู่มีเลขมากไปค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงสร้างเนาะช่วงสร้างช่วง สร้างช่วงแปลงของ พระ
อืม
เกียรติพระคุณเพิ่น
จ้า
ครับผม
เนี่ย อันใดก็
ปู่มีต่องวดไหมี
ปู่ม ต่องวดไหมครับปู่มีเลขชอบเลขอะไรต่องวดฝาก FC ไหมครับผม
โอ้ มันก็พอมีโตเลขในใจเนาะเลขมักซื่อๆดอก
โอ้โห
เลขมักซื่อๆก็วิ่งซีนั่นล่ะ
อืม
ฮะ
วิ่งซีผู้เหยียบซีไว้ตัวนึงเลยล่ะ
โอ
โอ้
วิ่งสี่
วิ่งสี่เด็กติดสี่
ครับปู่วิ่งสี่ไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
ปู
เหยียบไปแล้วใช่ไหมครับปู่
เหยียบไปอยู่ตัวนึงละเหยียบซีไว้
โอ้สา
คืนนี้เพิ่นก็มีแนว
เออ
ธุ
มาอยู่มาสะกิดปูอยู่
ลืม
โอ้
ลืมกด
แต่ว่ายังวัดเป็นทางการปานใดดอกเพราะว่ามัน ว่าในร้านทุกคน
คือ ปู่อยู่ทางเขมราฐบ่จ้า
ของเพิ่นยังบ่ทัน อยู่ธรรมดา
โอ้ถือสามโตในแม่เนาะปู่สินำไปหาฮอดวัดมันทันมีค่าน้ำมันไปอยู่
ก็แม่น้ำ ก็แม่น้ำโขงนี่ละ
แต่ที่แน่ๆเขามาเก้างวดแล้วบ่จ้า
เก้าละ
ป๊าด
หมดได้เขาคือเก่าละ
ปู่คือบ่โทรหาเบิกทรัพย์ไวๆแน่
ปู่ครับผมขออนุญาตถามเป็นความรู้นะครับปู่
ได้
ไอ ตัวเลขที่ปู่บอกว่ากะลามะพร้าวกระโดดเนี่ยครับปู่ มันจะมีตัวเลขติดอยู่ตรงกะลามะพร้าวเลยเหรอครับปู่
ไม่ตรงพระ
ตรงพระ
ตรงพระเลยอยู่หน้าอกท่านเลย
โอ้
ทั้งเท่าทั้งสองสามนิ้วนี่ละ
เอาเราเอากะลาครอบไว้อย่างนี้เหรอครับปู่
พระเทวรูปเหล็กไหล
อ่า ครับ โอ้พระเทวรูป
เอากะลามะพร้าวใหญ่ๆโปะไว้แล้วก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็ ใต้ที่แล้วก็ มันก็ปั้งขึ้นละ
โอ้
อีกสีแดง
สีแดงเลย
แดงแกมเหลืองแดงแกมแดงแกมเหลือง
อืม
เป็นทองเป็นทอง
โอ้อยากเห็นนะครับปู่
ผ้าทอง ฮะ
<laughs> พูดแล้วอยากเห็นครับผมอยากดูนะฮะ
ตัว
โอ
ค่อยมาทักค่อยมาหาค่อยมาหาปู่
้ ครับเขมราชนะปู่เนาะ
ซี
ช่วงนี้ก็ยังสดๆร้อนๆอยู่ดอกเพราะ
นี่โค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ต่อเลย
ว่า
ต่องวดเล่นบ่
มันเข้ามาหลายเมื่อวาน
แมน
สายบุญครับ
ครับ
ถึงคนละ3-4 แสนคนละ
ปา
9 แสน
ด ปาด3-4 แสน 9 แสน
ก็ส่งมา ทยอยส่งมาได้ละว่าสายทางไหนแน่ที่ไหน
ปาดอยากเบิกทรัพย์อยากไปร่วมสร้างนำเด้ปู่อยากได้สามตัวเฮ็ดจั่งใดสิถือสามตัวสิได้ไปสร้างวัดซอย
เป็น เอา คาดว่าเที่ยวนี้ละ
เนาะสิได้เฮ็ดต้นเงินไปเนาะโอปอเนาะ
เที่ยวนี้ละ
ครับผม
แต่ว่ามันก็บ่พลาดดอกกันค่า สวดเทศถูกพิธีแล้วก็เอากระลูกมะพร้าวงมไว้แล้วก็ สวดตัวละยัดเข้าสามพิธีสามพิธีทั้งหมดถ้าขึ้นมาอักกับพิธีนึงเป็นสี่แต่พอถ้าขึ้นมาอีกอักก็ไปอีกเป็นหาพิธี6 นาที7พิธีหมดจะขึ้นปึ๊บขึ้นหมดเรือแล้วบัด
โอ้
อืมถูกดูจนต้องได้ย้ายหนี
แน่นอนอยู่ได้
อืม
จั่งซี้ต้องอั่นเซฟปู่ไว้เลยนี่เนาะ <laughs> อยากได้
ครับ
มันธรรมดามันเป็นเด็ก
สามตัวปู่เอ้ยคันได้สามตัวสิได้เฮ็ดต้นเงินไปหา
มั นเป็นเด็กหลายแท้
อืม
อืม
เขาก็มาให้อยู่ปู่บอกว่าปล่อยเพราะว่าเอาเร่ เอาเร่เอาหวยนี่ละเอาปูปาน
เหล็กไหลนี่ต้องเป็นของปู่เท่านั้นบ่ค่ะ
สาง สายสาง สายเมตตาธรรมฮะ
เหล็กไหลนี่ปู่ใช้แต่ของปู่แม่นบ่ค่ะ
โอ้ยไปอยู่กับเพิ่นนี่แล้วปู่กันอยู่กับเพิ่นนี่แล้ว
โอ้ คันของผู้อื่นนี่บ่เอาไปเอาเลขบ่ค่ะ
บ่
เอาแต่ของปู่เนาะ
ปู่เอาตัวคืนมาปู่ก็บ่เอา
ค่ะ
อื
โอ้มันบ่แท้อันนี้มันแท้
ม
อืมของปู่นี่ได้มาแท้คักแล้ว
ระยะ4-5 เมตรถึงไหว 038นี้ลงไปบ่มีออก
อื
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับปู่
มสาธุอยากไปหาเด้
ไหว
เขาสงสัยจะได้ไปหาปู่นะมั้งเนี่ย
เอา
<laughs>
โอ้ยให้ลูกหลานถือกนำในเด้อปู่มีค่าน้ำมันไปหาในเด้อค่ะ ค่ะเอา
อะไรก็ลองละ
ค่ะจังใดก็สิรอปู่เด้อค่ะงวดนี้
ปู่คิดเห็นอยู่บ่เพราะว่ามัน จับกับบ่ทั้งบ่อยู่ไกลจับไปอยู่ทั้งอุบลบ้านปู่
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่อุดมเนาะค่ะกับ ต่องวดก็คือวิ่งซี่ไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าปู่ก็ต้องไปนั่งขอเหล็กไหลปู่ก่อนเนาะค่ะ เหล็กไหลเอากันล่างงุ่มไว้เนาะค่ะ ก็ ให้ปู่ก็เลยให้แต่เลขวิ่งมาเนาะค่ะวิ่งซี่งวดนี้ค่ะ มีซี่ติดมาเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ